เอา
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ วันนี้งานที่เนี่ยค่ะ เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้
เป็นงานพิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ค่ะ
จำนวน9องค์
ค่ะมีทุกปีเลยปะคะ
ครับ ผมมาเนี่ยครับครั้งนี้คือครั้งแรกและเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของชาววัดอรุณที่ร่วมกันสร้าง
ใครเป็นคนจัดเริ่มแรกค่ะ
ในห้างผมเองครับในห้างวิทย์วัดอรุณและคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์หรือเสียโต
อ๋อ
วัดอรุณ
คือปีนี้เป็นปีแรกเลยที่จัดอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมคะ
ผมบอกเลยว่าภายใน200 ปี
ภายในสอง
ที่คนชุมชนชาววัดอรุณอยู่ที่นี่
ค่ะ
ไม่เคยมีงานแบบ
ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็โอเคค่ะแล้วจะมีต่อไปไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าจะมีทุกปีหรือว่า4
ครับผม
ปีครั้งอย่างนี้
ไม่มีกำหนดครับ
ไม่มีกำหนด
ไม่มีครับเพราะว่าบล็อกที่เราสร้างเนี่ยทำลายไปแล้ว
แล้วจุดประสงค์นี้เพื่ออะไรคะ ที่จัด
เพื่อให้เป็นตำนานของชาววัดอรุณที่ ไม่มีใครทำ
อืม
แล้วก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญมาทำ ก็เลยเป็นความภูมิใจ
ค่ะแล้วที่แบบมีเป็นเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็น
มาร่วมมาช่วยประกอบพิธีให้มันดูยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบและสวยงาม
ค่ะแล้วรายละเอียดภายในงานอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบเริ่มยังไงพิธีเริ่มแรกค่ะเป็นยังไง
ครับ พิธีเริ่มแรกเราเริ่มจากพิธีพราหมณ์
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปทำพิธีในโบสถ์น้อยหรือวิหารน้อยของวัดอรุณ
ค่ะ ที่อยู่ตรงในนี้ใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
และต่อไปก็จะอัญเชิญองค์พระรูปทั้ง9องค์ ขึ้นบนรถ3 คัน แห่พระองค์ท่าน
ค่ะ
ไปที่หน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอม เพราะตรงนั้นจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่สร้างไว้แล้ว เอาพระองค์ท่านไปประดิษฐานตรงนั้น
ตรงนั้น
2 องค์
แล้วอีก7องค์ก็
อีก 7 องค์ก็จะ มีเจ้าของหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นวัดหูช้างวัดบางแวก
คือไปแต่ละที่แต่ละที่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับสถานที่ที่จับจองไว้แล้วจะ
อ๋อค่ะ
นำขบวนแห่มารับพระองค์ท่านไปยังสถานที่นั้น
ไป ค่ะแล้วสำหรับผู้สนใจกับงานเนี้ยค่ะ จะมีจัดขึ้นก็คือว่ายังไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าจะมีอีกเมื่อไหร่ยังบอกไม่ได
อ๋อไม่มีกำหนด้ครับไม่มีครับ
โอเค
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอาชาพระสมเด็จเจ้าพระยา
อ๋อ
ตรงศิลปาเนี่ยค่ะ โอเคนะโอเคไหมค่ะขอบคุณนะ
ครับผมครับผมครับผม
โอเคนะ
ครับ